เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงป่าของเรา น่าทานไหมคะ มากินข้าวด้วยกันเพื่อนๆ มื้อเที่ยงค่ะ ก็จะมีแกงป่า ทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะเพื่อนๆดู
แกงหมู
แกงหมูป่า แกงป่า แกงหมูป่าอะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหูหมูเนาะ หูหมูเอามาต้ม จิ้มกับน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ <coughs> นี่น้ำจิ้มแซ่บๆ มาเด้อมากินด้วยกัน เช้านี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ไอกันจังเลยช่วงนี้ มีแต่คนไอ <coughs> มามากินด้วยกันโอ้ยลองกินดูสิ อากาศเย็นๆ กินของร้อนอะดี อร่อยมากเพื่อนๆ ลองกินดู อร่อยมาก หนังก็ให้น้อย
คุณดาน
หมูป่าก็น่าอร่อย เพื่อนๆ อร่อยมาก ทำถ้วยเดียว หมดคือหมด กินยัง
อะไร
ถั่วแปบ
ยัง <coughs> กินแต่มะเขือ
ถั่วแปบอร่อยมาก สุมันบอกว่า ลองดูไหมก็ดีเหมือนกัน ไม่เคยกิน
เจอมาที่ไหน
อืม
เจอที่ไหน
ในไร่ หมูป่าเจ้านี้อร่อยมาก ลองกินน้ำดูเดี๋ยวหวานเจี๊ยบเลย เพื่อนๆ อร่อยมาก ไม่มันเนาะ
อืม
เขาให้ไม่มันนะ ดีมาก ไปบนที่ไหนนะ แก้บน
อืม
เจ๊น้อยแก้บน อร่อยไหม แซ่บไหม เอาถ่ายอะไรอ่ะ
อืม
ถ่ายอะไร ตึ้งตึ้ง เมื่อกี้
เดี๋ยวว่าจ่ายค่าน้ำ
ฮะ
จ่ายค่าน้ำ
จ่ายแล้วเหรอ
อืม
แล้วเมื่อกี้ได้ยินตึ้งตึ้งนี่คืออะไรอะ
ไม่รู้
วันนี้มีแต่เมนูหมู <laughs> หมูป่ากับหัวหมู แซ่บ น้ำจิ้มอร่อยนะ อร่อยมาก กับข้าวเต็มบ้านเลย
มันปิดฝาหม้อ
เอาไหมคะ
อย่างละ แค่นั้นแหละ
อีกสักหน่อย อร่อย
กินไปเลย
หมูป่าเยอะแยะเลยอะ ชิ้นใหญ่
ๆ ยังมีไหมในตู้อะ
ยังมีชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งอะ ซื้อมาเป็นกิโลอะ แบ่งทำไง เพราะว่า หมูป่าทำอะไรก็อร่อย อะไรก็อร่อย เนาะ วันนั้นเราทำอะไรนะ ผัดเผ็ด แล้วก็อะไร
จำไม่ได้
อะไรหมูป่านะ แกงฟักทองหมูป่า วันนี้ก็ทำแกงป่าหมูป่า แซ่บจริงเลย อร่อยอะเด้ แซ่บดีจริงๆ อ่ะ กินเลย <coughs> แกงป่าต้องกินเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันชืดเนาะ มันจะไม่อร่อย ไม่เอาหมูอ่ะ ไม่เอาหมูอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้หมูอ่ะ
นี่หมูป่านะ <laughs> โอเค ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ